สวัสดีค่ะ
เอ้า
ไออีสานนครศรีคือหยังก็ลูกฮะ
ไทยเล่นที่ไทยอีหลีนี่
ตาอีหลี
นิก อันวันอาทิตย์เป็นว่าพี่โชค
จ้า
อิหยังเกาะ
ไปอยู่วันอาทิตย์เด้อพี่ พี่ ไปอยู่วันอาทิตย์เด้อ
เล็กกี้เหรอ
เจ้าเวียนวันอาทิตย์
คือหยังวะ คือเนก
มื้อมื้ออื่นวันอย่างวัน วัน
นี่บ่พยาบาล
วันพุธเมื่อเราใส่เสื้อสีหยัง
แมนวันนี้เป็นพยาบาลวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ แมน
ไผยังว่าท่านมีเสื้อสีส้มแน่
อันนี้อยู่วันใดนี่
วัน
ซักเด้อเพราะว่าหลาย
อังคาร
อ่านโอ
มื้อ
คนอยู่เด้ตั้งแต่
เวนมานี่
นี้
มือแจกใส่ไปในมูนไปปุ้ยอยู่เดี๋ยวนี้
สะพอมันหกเนาะ โอ้
อุ๊ย
กลับไปไปซักเนี่ยยางไก่มุ่งไงหลังกุดทวน
อุ๊ย เขาเจ้าบ่ทันกลับอยู่
มันเหม็น
ก็บ่ทันได้เก็บล่ะฮึ
อ่าโอเค ผู้ใดมีหยังบ่
บ่มีแล้วค่ะ อยากเฮ็ดเวรแล้ว
ใครมีหยังบ่อยากเว้าหยังบ่ใครมีอะไรสงสัยไหม อยากเว้าหยังบ่ตอนนี้เบิ่งนาฬิกาเนี่ยมันติอีกจักทุ่ม
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มมื้ออื่นสองโมงไหวบ่สองโมงเช้า
ฮะ ฮะ
ไหวบ่
โอ้
ผู้ใดบ่ไหวยกมือขึ้นเลยสองโมงยกมือ ยกมือ ยก ยกมือบ่ไหวยกมือขึ้นยก ยกมือ
ไหวหรือบ่ไหว
ยก
บ่ไหว
โอเคก็สั่นแล้วพอกันสามโมงเช้าก็สองโมงมันก็เช้าปวด
เย้
กำลังฝันค่ะ สองโมงเช้านะ
มันก็อยากเงียบอยู่โอเค มื้ออื่นเฮาพ้อกันเก้าโมงเช้าเนาะเก้าโมงเช้าแล้วเขาเจ้าสิเข้าช่วงบ่ายเฮาก็เอาช่วงเช้าเพราะมื้ออื่นก็เวียนกลับมาเฮ็ดเวรคือเก่า โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เขาเจ้าคือขี่รถหนีเขาเจ้าโทรศัพท์ลงให้บ่โทรศัพท์พี่อยู่หลังรถ
เอ้า บ่รู้แหล้ว
ไปแล้ว
ไปค่ะพี่น้องบรรยากาศ
แล้วเนี่ยพี่เอากระเป๋า
บรรยากาศหลังเลิกซ้อม
ว่าแมันบัดดีหรือครูกัดกันนี่
มา เก็บขยะกัน เก็บขยะกัน เออเก็บขยะก่อน เนี่ย เนี่ย
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีเอ้า
เดี๋ยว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 ผู้ใดล่ะ
กินแล้วล่ะ
สวัสดีครับ
เมพวงตี
เราบอกผม บ่แม่น
น้องมานะรู้สึกยังไง
อย่าพึ่งรู้สึกยังไง
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่ครับแต่ก็ต้องสู้
เหนื่อยไหม
แล้วพรุ่งนี้จะถ้าพรุ่งนี้กินข้าวก็มามาหานะ
โอเคครับ โอเคครับ
แล้วก็อาบน้ำเลย
มูใส่มูฉันไปใส่แล้วมูท่อไปใส่แล้วโทรมารายงานตัว
โอ๊ยพรุ่งนี้มาหาไม่ได้เพราะมันเก้าโมง
เด็กใหม่มารายงานตัวหน่อย
ไป
มารายงานตัวสิ
เนาะใหม่มาอีกแล้ว
มารายงานตัวสิ
เราต้องใช้คำว่า สวัสดีค่ะ เด็กใหม่หน้า
แม่แม่น่าจะรู้จักดี
พี่เหมียวอยู่ไหน
ชื่อพีทครับ
มาจากไหนคะ
โอ้ยอาอย่าถ่ายเยอะ
อ้า
มันหลายกล้องเกิน
โอ้
เอาเร็วๆ
ย
ไปพักกับใคร ไม่รู้เหมือนกัน เอา ถ้าคุยกับพี่เบิร์ด ไปพักกับมานัทก็ได้
ว้ายโดนเที่ยไหม
พี่เบิร์ดนอนกี่คนล่ะ
อ้าไปอ้าไปเกิดอิหยังขึ้น
รถผู้ใดล่ะ
เห็นหรือยัง
ใครใครเป็นคนเอาลง ใครเป็นคนเอาลงจากรถที่วางไว้โทรศัพท์ไว้ตรงหลังรถอ่ะ
ไม่ใช่อยู่หลังรถบอกโทรหรือยัง
ไปแต่ผู้ปัญหา
โอ้ย เราบ่รับโทรศัพท์
เอาบอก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 
คิดไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย
จะไปกับพี่เขาบอกโอเค ไปล่ะ
ก็สิได้มาแต่เสาอยู่ดอก
บายบาย
ว่าเสากูจะได้เองให้กลุ่มแล้วเธอทักบอก
เออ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 
โอ้ยบายให้มัน
มันบอกว่าจัดมันใส่ขึ้นแม่มันบอกว่าจัด
เออ
อันนั้นนะไปฝากของให้นัดฟันดีนะ
บ๊ายบายครับ โมเดนเจอกัน
เหมือนกันโอ้เอา
โอ้ยนึก
มาในคลิปของก็ได้นะ
นึกว่าเขาบ่มีของเนาะสู
โอ้ยเนาะ
สูบ่มีหมูนอนเนาะ
คลิปคลิปได้จากนาทีแล้ว
ตอนนี้ได้สองนาทีให้มันครบแปดนาทีก่อนนะ
อันนี้ได้หนึ่งนาทีแล้วเอ้าบอกกันไปพอ
บอก
เวรเราอยู่ไหนหมดอ่ะ
ขนาดนี้เวลา
ไปส่งแน่ไปส่งอยู่นั่นเนี่ย
ยี่สิบ
อยู่นั่นแน่อยู่รถเนี่ย
เริ่มไปเลยปะ
จะเพิ่งเอาไปพูดคุยเมามอยก็อะไรอันนี้
ฝากเนี่ยเปียง ฝากเนี่ยเปียงสิเก็บขยะ
โอ้ยโทรศัพท์หายบ่เบิ่งดู
เฮ้ย มีเบอร์โทรศัพท์บองมึงเนี่ยอันนั้น
เดี๋ยวจะโทรหาพี่กดโทรหาพี่กด
มันโทรอยู่มันโทรอยู่มันบ่ติดเดี๋ยวให้
อันนั้นโทรหาใคร
โทรหาเจ้าของรถ
โทรหาแม่
โทรศัพท์แล้วก็สินอนเร็ว ถ้าเราไปจอดเรานอนแต่อยืนนี่เราก็จอด แล้วไปนอนใส่โรงแรมติหรือไปนอนใส่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
มันน่าสินอนแถวนี้ล่ะ
เราออกไปวังนึงนี่นึงเด้
เก็บอยู่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโทรหาพี่กดก่อนเอาเอาเอา
เกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ไปปะไว้ทางไหนหรือว่าปะใส่กระเป๋าเขา
โอ้ย ท่านนี่มาไปหลายแถบบัดนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดี
อย่าลืมออกมาทำเวรนะ อายุเวรมันพุธกับมาเฮ็ดเด้อ
เว้นมันไหนอยู่นี่เงียนปากเนี่ยพวกเราดัง
เอา
บ่มีเวรก็ได้เฮ็ดบ่ได้อยู่เวรนะมึงบ่มีเวรนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคลิปยังไม่ครบแปดเขาโทรหาโทรศัพท์อยู่แป๊บหนึ่ง
โอเค ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เนี่ยรอเก็บขยะอยู่ผู้ใหญ่บ้านเฮาอยู่ไส
ไปละไปละ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านวันเสาร์หาผู้ใหญ่บ้านหาผู้ใหญ่บ้านมาอังคารหน่อยเนี่ย
ไผผู้ใหญ่บ้านมาอังคารผู้ใด
พี่เหมียว
ยัง
อ๋อ
ก็มันบ่ทัน
เอาเนี่ย
เตะปลั๊กไฟ
บอก
คอยเข้าใจว่าไฟดับเป็นว่าคอยพี่มาบอกเจ้าว่าอันถ้ามีไฟดับอย่าพึ่งเด้อ
บ่ได้ตี
มันปลักฉันหลุดจากหน้าห้องเธอ
แม่นหยังน้อเนาะ
เอาแล้ว
โอ้ยคอยก็เลยเข้าใจว่าไฟดับ
เออ
โทรมาบอกครูไก่ครูไก่ไปช้านะ ไฟดับทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ไฟตีไฟไว้บ่
ข้อยก็นอนฮอนเบิดเบิดมือมื้อนี้เอ๊ะมันคือบ่มาจากเทื่อข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
คือว่าเทื่อบัดนี้ได้ยินเสียงอันโทรศัพท์ไอโอโอ้ยข้อยก็เลยว่าถ้าไฟดับ มันคือสิอยู่ได้วะข้อยก็งงนะโอมอันรถไทยก็อยู่ได้ อันนี้บ่ข้อยลงมาส่องเบิ่งรถอ่ามาแล้ว
ไปเปลี่ยนอย่างฟัน
ข้อยย่างออกมาปึ๊บข้อยก็มองมองมองเอ้าปลั๊กหน้าอันปลั๊กสามตาหน้าห้องมานะคือเป็นสีแดง คือเป็นไฟแดงขึ้นข้อยย่างไปเบิ่งไกลๆอ๋อโอเค
มานะเตะปัก
จ๋า
พี่แบงค์ค้นหาโทรศัพท์ไอ้นี่เป็นไหม GPS ติดตามอะไร
มันไม่ไม่มันต้องเชื่อมไอคาวกัน
นี่เฮ็ดเป็นบ่
มันต้องเชื่อมอีเมลอีเมลคนยังไงก็ไม่เจอ
ไม่ได้ละได้ไหม
มันต้องเชื่อมไปก่อน
เป็นบ่อ้าว
เป็นหยัง
กันกัน
โทรศัพท์ผมหาย
ทำเป็น
หาย
เอาไปว่างไว้ใส่ลูก
อุ้ยแทบช็อก
อุ๊ย
ผมว่างไว้หลังอันรถอันที่เทพอน
มีเบอร์ไหม
เปิดเสียงไว้บ่ตอนนี้
มีเบอร์ไหม มันหาในเบอร์ได้
มันได้เหรอวะ
เอาไม่ใช่อันรถรถรถที่อยู่นี่เหรอ
เออรถแม่แหม
แม่น คือว่าเขาเจ้าขนลงให้บ่เบิดมั้งหรือจั่งใดก็บ่รู้
เอา โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นตาลี่ตัวไหน
แม่พรบอก
อืมครับ
เดี๋ยวจะโทรหาแม่พร
ได้คอนเทนต์อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
มานะ
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
แล้วตีหายเดี๋ยวเพิ่งเบา
เกิดอะไรขึ้นทำไมได้ใส่ชุดช้าง
เธอเพิ่งใจเย็นๆนะ
ไม่ มันทำมัน มันตามหาได้อยู่นะ
ค่อยดิ
สีส่งกับกินขาดมันนี้สีสุดจะกินขาดเนาะ
ผมก็ ผมเห็นเขาเจ้าวางไว้หลายแหมผมก็เลยบ่ได้คิดหยังก็เลย วางไว้นำแต่มันเป็นสีดำ
เขาจะวางไว้ตรงใดเขาวางไว้ตรงไหน
เขาขนลงบ่เบิดเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยเนาะ
ดูเฟซได้ไหม
อืม บ่แม่นคัน
คลิปหอดใส่แล้วสี่แปดไป
สิบห้า
เดี๋ยวพึ่งเด้อห้องหัวจะได้ยี่สิบ
ไกลแล้วไกลแปดแล้ว
แม่พ่อเป็นคนขับรถมา
เก้าวิ
อุ้ยเดี๋ยวสิบ่รีโตนครับรถในติพี
ว่าหลังรถอยู่เมื่อมันกระเด็นออก
ไม่หรอก
แล้วได้แล้วได้ปิดฝาฝาถ่ายอยู่บ่เอาไว้เอาไว้เลขบ่
ปิดแล้วปิดฝาท้าย
ปีด แล้วแล้วเนี่ยเป็นผู้ขนของอ่ะลงจากหลังรถหมดเลย
ปีแล้วเนอกไปสิครับรถ แม่ครับ
แต่บรูว่าเธอเอาไปบ้างมันใส่บัดนี้
ผมวางไว้หลังรถแล้วเลยครับกับขวดน้ำนี่แต่ว่าขว
นี่ถ้าการเราที่จะค้นหามันก็ต้องค้นหาในอัน
ขวดน้ำมันก็
เฟนแต่ว่ามันก็ต้องเชื่อม
ลงเลยแต่ว่ามัน
อืมจำจำ
แล้วมันเชื่อมออกมาปุ๊บมันก็จะมีสองเครื่องเชื่อมเพื่อไว้เพื่อจะบัน
อืม อืม
เออ เอมี่เฮาต้องเชื่อมเพื่อไว้แล้ว
เพื่อจะให้เชื่อมมันไอ้ข้าวกันไว้เพื่อเวลาเครื่องเสียงเข้ากับเสียคนไปเข้ามา
ไม่ อันนี้หนู
สมมติว่า
หนูเฮ็ดได้อยู่
นี่นี่นี่ไอ้คาวนี่เป็นของของเครื่องนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นแค่ไอโฟนใช่ไหม
อืมอืม ค่ะ
ไม่
ปุ๊บแต่ถ้าเนี่ยใช้ ID เนี่ย
สอบคือได้คนเขาคน
ไม่พี่มีน
ไปเชื่อมอีกเครื่องนึงเป็น
ของ
ID สำรอง มันสามารถคือสองเครื่องได้และฉันสามารถคือว่าอีกเครื่องหนึ่งของฉันน่ะอยู่
พี่มีน
อืม
เฮียนังสีมันก็จะขึ้นว่าเอออยู่วาปีไง
ไม่ใช้แต่อันนี้ก็ได้ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไม่ได้
เฮ้ย
มันได้
มึงมึงเข่าเรา
ใช่เหรอ
พี่เจซ้อเขาด้วย
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวลงคลิปก่อนพี่น้องค่ะ
คนกินหลายหมูเก่ามันหลายคนโบเรากินผู้เดียวเราบอก
ขออนุญาตคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปต่อไปสิเป็นจั่งใดก็
เออ เออ เพราะว่าหมู
ครับ
คอย
เก่าเพิ่นอ
แม่
เบิ่งนะคะ
ยู่กันเป็น
น้อง